สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมช่องคนไทโคกกาลจักรครับ มาสีเขาครับพี่น้องพาพี่น้องมาชมบรรยากาศสีเขานะครับมื้อนี้ อยู่ เขาเฮือนใหญ่นะครับผมพ่อเฒ่าใหญ่ <laughs> เพราะว่าคันพี่น้องบ่แล้วก็บ่แล้วคือเก่านะครับผม มาสีเขาซอยครับมื้อนี้ 2-3 ล้านพุ่นละนะครับ มีกลุ่มเขาอยู่3กลุ่มนะครับผม บรรยากาศสีเขาครับวิถีชีวิตบ้านๆเฮาทางยโสธรนะครับซอยกัน พี่น้องก็มาซอยหลายอยู่ดอก <laughs> สี่บ่อยสี่บ่ายอยู่ไม่เท่าก็ได้เนาะ เพิ่นว่าเฟี้ยงมันปิวไปใส่สายไฟว่าซั่นเพิ่นว่า นะครับผม เนี่ยครับบรรยากาศซอยกันนะครับคนละไม้ละมือ ล้อมเขามีอยู่3คุ้ม3ล้อมนะครับผม เพิ่นว่าคันแล้วหลังหมู่แล้วลาหมู่กะสิหมานเขาอยู่ได้ล่ะพี่น้อง <laughs> นะครับ เพราะว่าแตะเก่าเนาะพี่น้องเนาะสมัยแต่ก่อนที่พ่อแม่เฮานะครับคันแล้วลาลาเนี่ยหมานเขาคักๆว่าซั่นว่า3คุ้มครับ3ล้อมเขาเพิ่นก็ได้ นะครับแล้วจากกลุ่มนี้แล้วก็ไปอีกกลุ่มหนึงนะครับ แล้วจากกลุ่มหนึงก็ไปอีกกลุ่มหนึงนั่นล่ะ แล้วมานะครับกลุ่มหนึงแล้วนะครับเลาะใต้เถียงมาหันนะครับผมผู้มัดก็มัดไป นะฮะผู้ย่อก็ย่อไปผู้ขาเดี๋ยวละยกย่อก็ได้ <laughs> หน้ายกเนาะพี่น้องเนาะยกอย่างเดียวยกกระสอบเข่า <laughs> ซอยกันครับผมมีพี่น้องมาซอยกันหลายอยู่บ่นี้นะครับคุ้มควงเฮานี่ล่ะ นะครับผู้หายก็หายไปอย่าหายหลายแล้วล่ะอย่าหายเต็มแล้วล่ะมัดบ่ได้เด้ผู้มัดก็ได้ยกกระนักเนาะพี่น้อง <laughs> ฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ผมเด้อนะครับหมวดวุฒินิคอนไทโคก พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศสีเข่านะครับ อันนี้ผู้คุ้มเครื่องโน่นนี่คุ้มเครื่องรถสีนะครับเจ้าของรถสีเพิ่นห่างๆแต่ว่าหาเงินหมานแท้ๆได้อล่ะพี่น้อง <laughs> รถห่างก็ได้เนาะนะครับเอามาต่อมาเติมเอามาแต่งเอานะครับผม อันนี้คือ เฟื่องมันนะครับผมพุ่งจวดๆไปจังซี่ล่ะ นะครับ แล้วพอไปถึงเวลาก็กินข้าวได้บานนี้ นะครับใต้ห่มบักม่วงเฮานี่ล่ะนะครับคู่สาห่มม่วงเฮา บรรยากาศกินข้าวครับบ่ได้ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่ง หลังจากกินข้าวแล้วก็เซ็ตปากเซ็ตหยังก็ ผู้กินกล้วยก็มี <laughs> กะมาสีข้าวกันต่อครับผม เหลืออีกบ่หลายดอกนะครับอีกบ่หลายดอกก็ใกล้สิแล้วแล้วล่ะพี่น้อง นะครับหายาวกันต่อนะครับ ทำหน้าที่ต่อไปนะครับบ่แล้วพี่น้องบ่แล้วก็บ่แล้วคือกันนะครับผม <laughs> มันบ่แล้วก็บ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะต้องได้ซอยกันคือเก่านะครับ คุ้มควงบ้านเฮาซอยกันดีครับ วิถีชีวิตบ้านๆนะครับ พุ่นละ มื้อนี้ลมแห้งครับลมแห้งปิวไปไกลอยู่เฟื่องก็ได้เนาะ พุ่นละสิฮอดหลังคาพุ่นละฮื้อแล้วได้พี่น้องบ้านนี่ นะครับผม ทางคุมนั่นแล้วแล้วนะครับเหลือแต่นี่แหละเขาปัดล้าน เขาปัดล้านเขาปัดล้านแต่ก่อนเอาเขาปัดล้านไปขายได้อีพ่ออีแม่เฮาเนาะ พอได้ซื้อส่งซื้อเสื้อใส่ยามหนาวเพิ่นว่า ยังรถอีแต๊กหนึ่งนะครับผม ถอยรถอีแต๊กเข้ามาใส่ ก็เป็นบรรยากาศบ้านๆเฮา นะครับซอยกันสีข้าว ลูกหลานก็อยากขี่รถอีแต๊กนำ <laughs> อ่ะ ยังรถอีแต๊กก็คือสิแล้วล่ะครับบาดนี้บ่หลายดอกนะครับ มาเด้อพี่น้องเด้อสีข้าวซอยแน่นะครับผม มาสีข้าวมื้อนี้พาเขาขึ้นเล้านำ บรรยากาศ แล้วรถอีแต๊กก็ได้บานก็พากันนี่ละกวดเอาข้าวปัดล้านนี่ละ นะครับ กวดปัดล้าน ลงใส่เครื่องสีเนาะให้มันเป่าเฟืองเป่าหยังออกนะครับผม มันจังสิบ่มีแกบมีเฟืองมีหยังติดอยู่กระสอบนะครับ เป็นช่วงสุดท้ายแล้วล่ะครับใกล้สิแล้วแล้วนะครับเป็นลักษณะแนวนี้นะครับเอาข้าวปลาล้านขึ้นใส่เครื่องให้เพิ่นเป่าออกซะ เป่าออกซะก่อนเพิ่นว่า <laughs> ครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศเด้อบรรยากาศบ้านๆให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับ เป็นวิถีชีวิตบ้านๆเฮาซอยกันนะครับซอยกัน คนละไม้ละมือไปนั่นล่ะกินข้าวกินปลาเอื้อนง่ายอยู่ดอกนะครับคุ้มควง นะครับเจ้าเอื้อนข่อยข่อยเอื้อนเจ้าไปจังซี่เนาะซอยเหลือกันไปนะครับ ข้าวปลาก็กินง่ายๆดอก อันนี้เป็นเครื่องยนต์เพิ่นนะครับผม เครื่องยนต์เก่าๆดูแลสภาพยังใช้งานอีกได้โดนอยู่เด้นี่ <laughs> เบิ่งน้ำมูกน้ำมันเบิ่งเครื่องเบิ่งหยัง หม้อน้ำเป็นจั่งใดอย่าให้มันแห้งก็แล้วกัน นายช่างเอ้ย <laughs> หาเงินหมานนะครับ มันสิเครื่องเก่าๆแล้วก็หาเงินดีอยู่ นะครับว่าจะดูแล เครื่องยนต์เนาะพี่น้อง ใกล้สิแล้วล่ะครับพี่น้อง เอาเฟืองไล่เขาลงแล้วล่ะครับบาดนี้ นะครับสิแล้วแล้วละ เก็บเครื่องได้บาดนี้เครื่องยนต์ก็สิหยุดทำงานนะครับผม อันนี้คือเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับไล่เข่าไล่น้ำออกเบิด นะครับผู้ตรงก็ตรงเอาข้างล่างพุ่นละ <laughs> นะครับ เพิ่นเก็บเครื่องได้บาดนี้ ทางทีมงานรถเพิ่นก็ได้เนาะ รถสีข้าวนะครับ ทีมงานรถสีข้าว เก็บเครื่องแต่งเครื่องแล้ว พับหม่องนั่งหม่องหยังให้มันเรียบร้อยนะครับ จั่งบ่ไปก่อง่าหมอกง่าไม้เวลาแล่นไปนะครับผม อันนี้คือเป็นการเปลี่ยนเพลามันนะครับพี่น้อง เปลี่ยนเพลาเครื่องสีมาใส่เครื่องยนต์แล่นเด้อบาดนี้ มาใส่ล้อเด้อบาดนี้ ลักษณะการเปลี่ยนเพลามันนะครับ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เพลาเครื่องสีก็ก่อไว้จั่งซี้แหละครับ เพลาเครื่องสีก็ได้ ยามสิสีก็เปลี่ยนจากเครื่องแล่นมาเป็นเครื่องสี มัดไว้นะครับผม มัดไว้ เพราะว่าถ้าบ่มัดไว้ มัดดีๆ เด้อหัวหน้าเอ้ย <laughs> มัดบ่ดีแล้วแล่นออกข้างแน่นั่น <laughs> นี่แหละครับ อยู่ว่าซั่นว่า อยู่อิงติ่ง ใส่ยางรถนี่แหละครับ สายยางนี่แหละมัดโลดนะครับ อยู่ดี เพิ่นซี้เบิ่งพร้อม นี่แหละคือเพลารถแล่น เพลาล้อมันว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ปิดไว้ก็ไปต่อนะครับ เครื่องยนต์ดีนะครับ เรียบร้อยแล้วหัวหน้า บ๊ายบาย ว่าซั่น ปีหน้าฟ้าใหม่พ้อกันพะนะ <laughs> รับเงินรับทองเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ ฟงดงรถ รถมันก็ได้แฮงคักแท้ว่า ไปแล้วเด้อบาดเด้อ เอา ยายนี่ไปหาขัวกะปูมา ไปก่นกะปูมานะครับ เต็มโลดนี่ เต็มถุงเลยวันออกไป กะปูเพิ่นก็ได้ พุ้นละ อยู่คุ้มปลายนาพุ้นละ ว่าซั่นเพิ่นว่า กะปูนานะครับ ปูนาหลายๆ หลายคักนะครับ เพิ่นเอามาขายเนาะ หากินหมานครับยาย <laughs> เด็กน้อยก็เล่นไปนั่นล่ะ ให้ตาเฮ็ดหยังกันนี่ ให้คมมือ แบมือให้เบิ่ง ว่าซั่นว่า จักเฮ็ดหยังดอก เด็กน้อยก็ได้ <laughs> ตามประสาเนาะ <laughs> ยายก็สิเข้าเมือในบ้านได้ ยายก็ได้บาดนี้นะครับ พุ้นละ ค้อนกระบุงกระต่ายไปละ ค้อนมาลุ่มพุ่มพัวไป ตามวิถีหาอยู่หากิน หมานครับ เพิ่นหากินหมานอยู่ ไป เอาไปขายพุ้นละ ในบ้านพุ้นละ หลานน้อยก็ให้ตาเล่นนำเด้อบาด พ่อใหญ่เล่นนำ แปะ เพิ่นว่า <laughs> ตอนนี้ก็เอาฮอดบ้านแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บ้านฮอดบ้านแล้วนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศในบ้านนะครับ ได้มาสามคันรถเลย เต็มสามคันรถนะครับผม หมานคักหมานแน่ ข้าวก็ได้ สรุปแล้ว 145 กระสอบนะครับ ปีนี้ 145 กระสอบนะครับ เฮียนใหญ่เพิ่นเนาะ อีกคันหนึ่งนะครับ กำลังถอยดากมา หลายสิมาใกล้กกเสาไฟหลายล่ะ <laughs> หาเสาไฟได้ล่ะ <laughs> นี่แหละครับ ซอยกันนะครับ ลูกหลานมาซอยนะครับ เฮือนใหญ่เนาะ เป็นจั่งซี้แหละครับ บรรยากาศซอยกันทำมา ข้าวบ่แล้วก็บ่แล้วคือเก่า เฮือนใดบ่แล้วก็บ่แล้วคือเก่านะครับ พี่น้อง ก็ต้องซอยกันนะครับ ขึ้นเล้าขึ้นซานพุ้นละ เรียบร้อยจั่งว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเล้าเพิ่นนะครับ บรรยากาศในเล้านะครับ มีข้าวเก่าเพิ่นยังจักสอบดอก สามสี่สอบนี่แหละ ข้าวเก่าเพิ่น พามาเบิ่งบรรยากาศในเล้านะครับผม แปนเอิดเติด มีข้าวเก่าอยู่นะครับ สามสอบสี่สอบ คือสิกินอีกโดนอยู่ดอก คือเหลียวเบิ่ง <laughs> ทีมงานเตรียมเด้อบาดนี้นะครับ เตรียมแบกกระสอบซะเด้อบาดนี้ <laughs> ส่วนผู้ข้าก็อยู่พุ้นละ เทิงคือพุ้นละ เทิงเล้าพุ้นละนะครับ แบกซอยกันนะครับ ผู้หนึ่งอยู่ตาราง ผู้หนึ่งอยู่เทิง ซอยกันโยนนะครับผม ซอยเฮ็ดซอยกันนะครับ เจ้าเอิ้นข้อย ข้อยเอิ้นเจ้านะครับ เอิ้นง่ายอยู่ดอกนะครับ พี่น้องคุ้มข่วงก็ได้นะครับผม แล้วเวียกแล้วงานก็มาซอยกันไปนะครับ เป็นวิถีชีวิต อ้าว จอด ผู้บอกก็บอก ถอยไป ถอยไป ว่าซั่นไป ตำแล้วจอด ว่าซั่นนะ <laughs> มันสิดังปุ๊โลดดอก คันมันตำก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นะครับผม มาแบกข้าวซอยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้องโชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แบกข้าวซอยกันนะครับผม สีข้าว เอาข้าวขึ้นเล้าครับ คลิปนี้นะครับ เป็นวิถีบ้านๆ เฮานะครับ ให้พี่น้องโชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ
ไปชมยายเลย บ้านนี้ก็ได้เส้นมัน 30 มาหลาด
โอ้ ขายไม่แซ่บเบิดนะ ไม่นี่แซ่บเบิดเอา ทอดเนื้อขาไล่มันพุ่น แล้วเขามันนั่น
เตรียมกันเลยนะ จะไปหาเราก็ไปกินข้าวเช้า
เจ้าเฮ็ดหน้าติ
โอ้